インターバルはにふんです。インターバルはにふん。最初の勝利はななふんのケーオー勝利が決まります。 Second out、second out。ノックティソン、 Round two。
ไล่เข้าไปไล่เข้าไป ไล่เข้าไป
สนุกแล้วสนุกแล้ว
แคบนี่ เกียร์ตีนาไปเกียร์ขานาเกียร์ขานาลูกเกียร์ขานามัน
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้
เกียร์ขานาเลย
ตามนี่ใช่ใช่ ตีตาม
ไล่เข้าไปไล่ไปลูกเตะเกียร์ขานาเลย หัวนี่ หัวนี่หัวขามันหัว หัวนี่ขาเจ็บหัว ตั้งไว้ตั้งไว้หัวหัว
ซ้ายซ้าย
รับตัวไปดิ ซ้ายซ้ายซ้าย ใหญ่ดีจากวง ซ้ายซ้าย เกียร์ขานาเลยขาเจ็บแล้วเกียร์ขานาเลย
แม่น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 เลือกเลือกแม่นเลือกแม่น
ตั้งไว้เกียร์ขานาลูกเกียร์ขานาเกียร์ขานา เกียร์ขานาเลยขาเจ็บแล้วนะ
เอาสับเลย
ฟันนี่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 
นั่นนั่นนั่น
การจะตก เน่น ตะวันตะเบาดิใส่ตะวันตะเบาดิขอจะปาดทุก
เตะ เตะขวาเตะขวาเตะซ้ายเลยเตะขวาเตะซ้าย
นี่ปวดหลอกไว้หลอกไว้
ใกล้ใกล้ใกล้ โอ้ โอ้มือมือมือระวัง
มือระวัง
ไป
มือแน่นมือ
เตะขวาเตะขวาเตะซ้ายเลยโอ้ มือมือ โอ้นานๆเขาจับขาไว้แล้วนะ ระวังระวังเตะขวาเลยโอ้เตะขวาเลยโอ้ เตะขวาเตะซ้ายเลย ระวังเตะเตะบนเตะบนด้วยโอ้เตะบนน้ำจับแล้วเขาจับขาแล้วนะระวัง นี่หวดบนน้ำ
เกียร์ขามาเกียร์ขามา
เตะขวาเลย โอ้ เตะขวาเลย
อย่าเล่นอย่าเล่นเลือกเอา
เตะขวาเตะซ้าย
ก้าวมาก้าวซ้ายมาเออก้าวมา ก้าวมาเอาดิเตะขวา
ขวาเตะซ้ายเลย
ก้าวมาเตะขวามา
ขวาเตะซ้ายนะ
ขวามาดิ
เอาหัวดิ
セカンドラウンド終了。